ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ Forza สองพันยี่สิบสาม เอ้ย ไม่ใช่สิ ใช่สิ
ใช่
Forza ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะลูกค้า
ปีใหม่
ปีใหม่ล่าสุดเหรอ
ปีใหม่ล่าสุดจอ ที เอฟ ที
อ่าต่อเป็นจอตัวใหม่นะ อ่า ลูกค้าค่ะ walk in เข้ามาโชคดีที่ว่าทางร้านอยู่บ้านพอดีนะคะ ปกติแล้วทางร้านจะเป็นระบบจองคิวมัดจำคิวนัดวันเข้ามาติดตั้งนะ ยังไงแล้วรบกวนลูกค้าโทรมาก่อนนะคะ กลัวจะเสียเวลาลูกค้าเองนะคะ เพราะถ้าเกิดวันไหนที่เราไม่มีคิวบางทีพี่ขวัญเขาก็จะหลั่นล้าออกไปข้างนอกประมาณนี้นะ รบกวนแจ้งไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ลูกค้ามี crash bar มาเรียบร้อย ติดตั้งตำแหน่งนี้ค่ะ ตัวร้อยวัตต์พร้อมกับขายึดจับไฟสปอตไลท์ที่ crash bar พี่ขวัญบอกว่าให้ดูตำแหน่งก่อน เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกค่ะทางร้านทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเรียนแจ้งลูกค้าที่ชมคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ การตั้งไฟเนี่ย ไฟร้านเราเนี่ยมี cut off คำว่า cut off ก็คือเราจะมีเส้นแบบนี้คือไฟต่ำนะสีขาว ถามว่าแยงตาไหมถ้าตั้งถ้าตั้งตำแหน่งนี้ยังไงก็ไม่แยงตานะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีปลายแสงนิดนึงที่ไปสูงกับรถที่ผ่านมานะ สุดท้ายแล้วอยู่ที่การตั้งไฟของลูกค้าอีกทีนึงนะ ไฟร้านขวัญมีสามลำแสงในคู่เดียวค่ะ สีขาวคือไฟต่ำคือไฟมาตรฐาน เปิดสีขาวอยู่รถเบียดปาดมาสามารถกดที่ไฟสูงได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะ ตรงกลางปิดค่ะ สีเหลืองเนี่ยอันเนี้ยคือแยงตาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณพี่เปิดกลางคืนยังไงพี่ก็โดนตอไฟใส่ยังไงพี่ก็โดนด่าแน่นอนนะ ถ้าเปิดกลางคืน กดพักไฟได้เช่นกันค่ะลำแสงสีเหลืองแนะนำตอนไปต่างจังหวัดใช้ความเร็วเท่านั้นนะ ในเมืองก็ไม่แนะนำค่ะ กลัวไปแยงตาเขานะ ไม่เปิดไฟอะไรเลยนะคะ กดพักไฟอย่างเดียวก็ได้ เป็นประมาณนี้เลยไฟร้านขวัญใช้ง่ายค่ะ แต่มาตรฐานแล้วคือไฟสีขาวตำแหน่งนี้เลย เอาละลูกค้าท่านใดที่อยากสนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์พูดทุกคลิปวิดีโอนะคะ การรับประกัน ตัวหลอดมีปัญหาภายใน หนึ่ง ปีเปลี่ยนฟรีให้ทันที สวิตช์วงจรไม่ว่าคุณพี่จะใช้รถไปเท่าไหร่ สามสี่ ปี ถ้าไฟยังไม่พังมาได้เลยค่ะ เราเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นี่คือการการันตีจากร้านขวัญ โอเค อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักครู่หนึ่งค่ะ แบรนด์ขวัญ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น สวัสดีค่ะ